ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียบันเจิดเกิดขึ้นทุกวัน somsa มาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาค่ะ somsa จะมาสอนวิธีเอาเสื้อในเข้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ พวกอันนี้ค่ะจำสุกอะไรนะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ somsa เอาเข้าแล้วนะคะ somsa จะทำให้ดู อันนี้ล้มตะเข็บนะคะ ถ้าไม่เยอะก็ไม่ต้องตัด และเป็นผ้าที่ไม่ขอบแข็งก็ไม่ต้องตัดก็ได้ค่ะ นะคะ นี่ นะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บึ๊บนี่ มาค่ะ somsa จะมาสอนวิธีทำอีกข้างหนึ่งนะคะ บึ๊บนี่ อันนี้โมเดลเราเอาเข้าข้างละนิ้วนะคะ ข้างละนิ้วบึ๊บก็เป็นสองนิ้วอะค่ะ บึ๊บ บึ๊บ ข้างละนิ้วนะคะ คุณอรัญญาคะเอาสายวัดมาให้หน่อยเดี๋ยว อันนี้ข้างละนิ้วบึ๊บขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ข้างละนิ้วนะคะบึ๊บนี่เป็นผ้ายืดนะคะ ให้กระชับหน่อยค่ะ นี่คือการเอาเสื้อในเข้านะคะ somsa มาบอกเทคนิคนะคะ เย็บด้านในนะคะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ แล้วก็ ปัดตะเข็บมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ล้มตะเข็บนั่นแหละ นี่ค่ะ ล้มตะเข็บลงนะคะ อันนี้คือทำเป็น อันนี้คือเฉพาะเนื้อผ้าแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นคล้ายๆกับผ้ายืดหยุ่นสูงอะค่ะ นิ่ม ไร้ขอบนะคะ เขาเรียกว่าเสื้อในไร้ขอบ ไร้ตะเข็บ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ทับหลังเส้นหนึ่งนะคะ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ามัน ไม่เท่ากันอย่างนี้นะคะ เห็นไหม เราก็เขียนนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ขอบมันเสมอกันนะคะ เห็นไหมล่ะคะ เสร็จแล้วในการย่อเสื้อในนะคะ เสื้อในของ อ่าลูกค้าที่หย่อนไปนะคะ อันนี้ อันนี้ คุณอรัญญาคะ ลบ เอ่อ เอาสีดำสีดำ
เขาที่ไปแล้ว
เอาสีดำ เอาสีดำมาขึ้นให้หน่อย
ดำใดล่ะดำน้อยบ่
จ้า
ดำน้อยดำใหญ่เดี๋ยวนี่ออกก่อน
ดำเล็ก สีดำให้หน่อย ปึ๊บ นี่ อันนี้จะมาลบขาม้าให้ดูนะคะ
เห็นวะ
สีดำค่ะ
เอาเอาต่อเอาเอาไปแล้ว
อ่ะต่อ อันนี้ที่เป็นขาม้านะคะ
ไปยัง
ขาม้ามันจะมีสองตะเข็บนะคะ
ดึงออก
อันนี้ตะเข็บ ตะเข็บใหญ่ อันนี้ตะเข็บ อ่า เดียวนะคะ ให้เราเลือกตะเข็บเดียวนะคะ เราจะลบม้านะคะ ลบม้าให้ลูกค้านะคะ เราจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ อันนี้เก้านิ้วเป็นเจ็ดนิ้วนะคะ จับตัวมุมที่ ที่ ที่เราจะเอานี้นะคะ ที่เราจะเอาเข้าเนี่ย ปัดผ้าไปให้เรียบนะคะ ปัดผ้าไปให้เรียบนะคะ ปัดไปทางที่เราจะไม่ตัดนะคะ คือทางนี้คือห้ามมีผ้าย่นนะคะ หมายถึงเส้นที่เราจะทับเนี่ย อ่า สมมุติว่าเราจะลบม้าให้เขาอยู่ที่เก้านิ้วครึ่ง เราต้องการอยู่ที่ อ่า หกนิ้ว หก หกนิ้วครึ่งนะคะ เอาหกนิ้วครึ่งนะคะ หกนิ้วครึ่ง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หก หกนิ้วครึ่งนะคะ
ก็ถึงไปจะตั้งมออย่างนี้จะตั้งแล้วมันบ่ไปแล้วเด้อเดี๋ยวมันออกก่อนเดี๋ยวรถก่อน
ใช้ได้สีดำนะคะ โอ้ยได้สีดำไม่ได้ ไม่ได้เตรียมทำคลิป อ่ะ เดี๋ยวช่างจะทำให้ดูนะคะ โอ๊ย สีดำอยู่ดี เดี๋ยวนะ ช่างไม่ได้เตรียมด้ายสีดำค่ะ ทีแรกว่าจะทำแต่เสื้อชั้นใน ทีนี้จะลบขาม้าให้ท่านผู้ชมดูด้วย ก็เลยไม่ได้เตรียมสีได้อะค่ะ ใช้ผ้าด้ายสีดำนะคะ กางเกงสีดำ เนี่ยค่ะ ปัดออกไปนะคะ อันนี้เราจะเอาแค่หกนิ้วครึ่งนะคะ ขาม้านี่ต้องดูนะคะว่า ว่าอ่าอะไรนะเขาเรียกอะ ถ้าต้นขาเขาแล้วคือเอ่อพอดีแล้วอย่าเอาขึ้นไปนะคะ เราจะเอามาแค่หัวเข่านะคะ เนี่ยนะคะ เพราะว่า อะไรนะเขาเรียกอะขาม้าต้นขาส่วนมากลูกค้าจะพอดีนะคะ อันนี้คือข้อสังเกตนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ แหลมขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อันนี้คือขาลบขาม้านะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้วิธีการลบขาม้าอย่าเอาไปที่ต้นขานะคะ เลยหัวเข่าขึ้นมาหน่อยนึงก็แฉลบนะคะ เนี่ยเห็นไหมคือเราต้องถามนะคะว่าต้นขาของลูกค้าเขาพอดีอย่างถ้าพอดีเราเอาขึ้นเลยหัวเข่าไปหน่อยนึงนะคะ แหลมๆมาอย่างนี้นะคะ นี่คือลบม้าของช่างซ่านะคะ แล้วก็ตัดออก ลบม้าให้เป็นเดฟเล็กอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือตัดออกนะคะ เห็นไหมคะ บึ๊บ นี่ อันนี้คือต้นขาเขาได้นะคะ แล้วก็ไปโค้งริม เห็นไหมคะ เราก็จะได้จากขาม้าเป็นขาธรรมดา เห็นไหมคะ ขาใหญ่ๆอ่ะ เมื่อกี้ที่ช่างซ่าตัด นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการลบเดฟแล้วก็เย็บคืนนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ตัดผ้า เห็นไหมคะ จากเดฟก็เป็นกระบอกเล็กให้เขาแล้วนะคะ ถ้าสะโพกติดนะคะ ถ้าเอาไม่ถ้าต้นขาได้แล้วก็เอาขึ้นไปแหลมๆเหมือน เอาขึ้นไปตรงตรงหัวเข่าหน่อยเดียวนะคะ ไม่ต้องเอาขึ้นไปที่ต้นขาของลูกค้านะคะ เทคนิค diy สำหรับการ อ่าลบเดฟโอ้ยลบอ่ากระบอกเห็นไหมคะ คือต้นขาเราจะไม่ยุ่งนะ ถ้าลูกค้าเขาเต็มแล้ว หมายถึงต้นขาเขาโอเคแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระบอกเล็กให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือขาม้าของเขานะคะ ขาขากระดิ่งขาม้าอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหม หลังจากที่เราลบอ่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะต่างกัน เหลือขานิดเดียวขาใหญ่เห็นไหมคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ diy by somsa แชร์เดียวบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันซังซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ